สวัสดีครับ FC วันนี้ขอ นิมนต์ สมเด็จพุทธจันโตครับ เกศไชโยครับ ยังไงก็รอดูหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นั้นนะครับยังไม่ครบ1,000 ซับเลยครับ องค์นี้เนื้อหาจัดจ้านนะครับ เกศไชโยนะ ถ้าคนเล่นพระเป็นก็โอเคครับ พอจะรู้นะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยบรรยายครับผม นี้ผมขอขยายเนื้อให้ดูเนาะ หูเป็นไงครับคมนะครับ องค์นี้ถ้ามองดีๆก็มีหน้ามีตาครับ เห็นหน้าเห็นตา เหลี่ยมเกศไชโยที่เซียนเขาว่ามีหยักล่องนะครับ อันนั้นของเขานะครับไม่เกี่ยวกับคนที่สะสมนะครับ เขาอยากได้แบบไหนก็เรื่องของเขาครับ ถ้าผมเล่นพระผมเล่นความเก่าครับพี่ ถ้าจะให้จับจุดแบบเซียนนะครับ ถ้าพวกผมจับจุดแล้วเอาพระแท้นะครับ ขอให้ดูเส้น ขีดใต้ฐานนะครับ แหลมนะครับ จบที่แหลมครับ เนื้อครับ ทรงพระ วันนี้รู้สึกจะมีดอกมะขามหน่อยหนึ่งครับ และดอกมะขามนะครับ องค์นี้ได้มีน้ำรักนะครับผุดออกมา ครับ อันนี้ขึ้นคอนะครับที่แนะนำคือให้ท่านขึ้นคอได้เลย ครับ อันนี้เป็นธรรมชาติครับธรรมชาติของพระเนื้อผงนะครับ ครับ อันนี้อาจจะโดนถูไถหน่อยจากการใช้งานครับ แต่ลึกครับพระองค์นี้ลึกครับ ขอบสันนะครับขอบกระจกโอเคครับ นี่บ่งบอกว่าองค์นี้น่าจะมี น้ำมันนะน้ำมันตังอิ้วครับ ผุดขึ้นครับ แล้วก็เจือจางไปด้วยกาลเวลาครับ มวลสารก็ถือว่าผ่านนะครับองค์นี้ นะครับมีแคนไซต์นะครับตามร่องซอกพระนะครับ รอยแตกรอยแยกแคนไซต์ขึ้นครับ อันนี้มีเชื้อรานะครับ ที่ว่าเหลืองๆนี่คือน่าจะเป็นเชื้อราหรือว่า เนี่ยแคนไซต์ดูง่ายครับ พระตามอายุครับ ความเก่าความย่นความหยด หดเหี่ยวอะไรเงี้ย มีสมบูรณ์แบบ ตรงนี้เหมือนแบบใช้งานครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าสึกมาก ก็ยังถือว่า ความมนของขอบกระจกหรืออะไรก็แล้วแต่คือผ่านการใช้งานหรือได้ใส่ครอบมาแล้วครับ มาดูกันอีกได้ครับ นี่ขอบกระจกเห็นชัดนะครับ ถ้าพระอยู่ในสภาพที่งอโค้งแบบนี้คือความแห้งครับ พระเนื้อพระเซ็ตตัวแล้วครับ จะมีรอยโค้งครับ เหมือนงาช้าง ความโค้งของพระคือการหดตัวการบีบน้ำที่อยู่ในองค์พระ ทำให้แห้งมากครับ แห้งมาก แห้งแล้วก็ คือจะออกงองุ้มนะครับ ไม่ได้มาจากแม่พิมพ์นะครับ อันนี้ครับแคนไซต์ขึ้นครับ ตรงนี้แคนไซต์ขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ คือพระเนื้อผุดอะครับ ดูง่ายครับ มวลสารที่อยู่ในนั้นอะ เล็บดำอะไม่ดีเลยอะ พอดีไปขุดดินครับ ขุดตะกุยเอาว่านลง ขออภัยครับ มือไม่สะอาด <laughs> ทุกที่ นี่ด้านหลังครับ มีรอยแยกรอยแตก คือระบายจากที่เป็น ความชื้นออกจากองค์พระ ของสมเด็จ ถ้าล่วงเลยเวลามาเรื่อยๆ ความแห้งกระด้างของมวลสารหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ องค์หลวงปู่ท่าน ได้มาบรรจุอยู่ในองค์พระ คือก็มีมวลสารพุทธคุณนะครับ ดูเม็ดนะครับ ให้สังเกตเม็ดนะครับ เม็ดขาวๆจุดๆนี่คือผง ถ้าที่เขาเรียกคือผงอิทธิเจครับ สีขาวนะครับ เป็นจุดดำๆแล้วก็มีเม็ดแร่นะครับ เห็นไหมครับ มีเม็ดแร่นะครับ เห็นไหมฮะ มีเม็ดแร่นะครับ อันนี้มีเม็ดแร่ครับ รอยแยก รอยหดเหี่ยวของมวลสาร ที่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังหรือว่าสมเด็จเกศไชโย ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ คือองค์หลวงปู่ท่านได้ บรรจุกุไว้ เนี่ยครับ เนี่ยที่เป็นออกแตกระแหงและเป็น ดำๆเนี่ยอยู่ในตามซอกนะครับคือน้ำมันตังอิ้วแน่นอนเลยผมฟันธงนะครับ ถ้าจะถามผมว่า หลวงวิจารณ์สร้างหรือเปล่านี้ผมไม่ทราบเลยครับ องค์นี้มีผุดขึ้นมานะครับผุดจากเนื้อนะครับผุดตามซอกนะครับผุดขึ้นมาโดยที่เราแบบ ถ้ากล้องเนี้ยถ้าไม่แจ่มอ่ะคือ สังเกตจุดจะเป็นเชื้อราหรือว่า แคลไซต์จะเป็นสีขาวครับสีขาวออกใส วันนี้เพิ่งกลับมาจากทำงานด้วยแล้วก็มามัวปลูกต้นไม้เลยครับเล็บดำหน่อยครับขอโทษนะครับเดี๋ยวจะหาผมโสโครก อันนี้มีแต่แม่ทอดธรณีครับดินครับผม <coughs> เนี่ยผงพุทธคุณเยอะนะครับเป็นเม็ดครับเหมือนผด อันนี้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้ไม่ได้ปรุงแต่ง นะครับ อันนี้ถ้าจะบอกว่านิยม นะครับแต่ถ้าเป็นแตกระแหงเป็นร่องเป็นหลุมเยอะๆนะครับ ถ้าเซียนพระไม่นิยมครับ ต้องแบบนี้ครับ แห้ง คดงอ นะครับ ที่ว่าเซียนกรุงเทพเขาเล่นกัน จะต้องแห้ง นะครับ อันนี้จะกระเดิดกรอบนะครับ อันนี้จะกระเดิดกรอบ โอเคครับ ยังไงติดตามกัสโฟนนะครับเดี๋ยวมีหลวงพ่อเงินสวยๆเก่าๆแท้ๆติดตามชมด้วยนะครับ